อ่ะจอนจอนจอน
จอนจอน
นี่ ตามมา
ครับจานนุ้ย
มามาแล้วฟักแฟงชนดื่มเยอะๆเอาให้หมดแก้ว
ไม่ไหวแล้วพี่เมา
เฮ้ยไม่คออ่อนอย่างนี้วะ
โหยดื่มไปตั้งหลายแก้วแล้วพี่
เออเอามาก็เข้าใจเลือกที่ซบนะเนี่ยนะ ข้างนี้ก็มีทำไมเอียงไปจากข้างซ้ายถนัดซ้ายไงเราอะเอ้ยไอ้ลี
ครับ
ลุกลุกลุกมานี้ไอ้ตั๊กไปนั่งนู่น
ได้เลยฮะ
นั่งเพื่อน
อีกแก้วหนึ่ง
พี่จะโชว์ให้ดู
แก้วสุดท้ายแล้ว
ขอแก้วเดียวไอ้ตั๊ก
แต่ยานุภาพของตั๊ก บริบูรณ์
ตั๊ก ชนดิ เฮ้ย
นี่นะ
เฮ้ย
สวัสดีครับไปไหนครับ
สวัสดีจ้า เป็นไง
ใจหายแวบเลย หายไปไหนแล้ว
คออ่อนเหลือเกินนะเราเนี่ยอะ
เมาแล้วพี่
แต่เมาก็เดินไปได้นะตรงนั้นน่ะ
ตรงนี้มันวิวดี
พี่นี่ขาประจำนะน้องเคยเห็นหน้าพวกพี่ไหมเนี่ยพี่แจ๊ดพี่บอลพี่ตักพี่นุ้ยเนี่ย
ว่าแต่หนูไม่เคยเห็นพี่คนนี้เลยอะปกติเขาไม่ได้มากับพวกพี่นี่พี่ชื่ออะไรคะ
อ๋อพี่ชื่อลีครับ
อ๋อ ชื่อลีแล้วสนใจรูปหนูไหมคะ
คือพี่ไม่ชอบลูกแต่ว่าพี่ชอบล้วงมากเลย
พูดงี้ได้ไงวะพี่ใหญ่
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
ล้วงอะไร
เดี๋ยวใจะเย็นหมายถึงล้วงหัวใจน้องเขา
ล้วงอะไร
ล้วงหัวใจน้องเขา
เอ็งไม่พูดต่อเนื่องกันวะ
ล้วงอย่างอื่นก็ได้นะ
เฮ้ย
ล้วงมือจ๋า
พูดแบบนี้พูดจาเนี่ยมันช่างบัตรจอดรถจริงเลยอ่ะ
บ้าพี่ใหญ่บัตรซบจริงๆเลย
เราพามาแท้ๆไปกับคนอื่นเฉยเลย
อันนี้เป็นใครอ่ะ
เอาไก่อู้ไงไก่อู้
ชนดีกว่าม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 า เหล้านะเว้ยไม่ใช่อากาศที่จะมานั่งสูดดมแล้วจะเมาได้เออเอาไหนๆก็ให้มันสุดๆไปเลยไอ้ลีมาปึ๊บเอา ปักแฟง หมดแก้วหมดแก้วไอ้แจ๊ด มานี่ดิ สนิทเลยหลับแล้วที่ให้พี่ให้ไปหาแล้วจัดการเรียบร้อยว่ามันหลับแล้ว
ยาของพี่นี่แรงจริงว่ะ ยาแรงเลย พี่นุ้ยนี่วางยานี่หลับเลย
คอนอ่อนเอง
ไม่พี่เด็กผู้หญิงคออ่อนนะมอมง่าย
จริงป่ะ
ตามแผนเลยนะเดี๋ยวขึ้นรถลีไปนะ
เอาขึ้นรถลีไป
ห้องผมจองไว้แล้วพี่
จองไว้ที่ไหนวะ
ที่พี่อยากได้ห้องติดติดกันเนี่ย
เออติดติดกันดิ
ผมได้โค้ดแล้วพี่ห้าห้อง
โอ้ยแจ๋วเลย
แต่ละห้องมีห้องน้ำหมด
ไอ้ดีดิห้องน้ำในตัวที่ไหนวะ
วัดสุทธิวัดสุทธิ
มึงจะให้น้องไปวัดสุทธิแล้วกูอยู่กุดหนึ่งกุดสองกุดสาม แล้วค่อยล้างก่อน โอ้ยเวรตีด้วยขวด
ไม่ใช่ location มันอยู่ตรงนั้นข้างๆกัน
ตรงไหนก็ได้ที่ไปแล้วไม่เกมอ่ะ
ไม่เกมหรอก
ก็มึงพูดอย่างนี้แล้วเดี๋ยวก็เกมอีก
ไม่ได้ไปไอ้เจแปนทาวใช่ไหมไม่ไปที่พี่เกมแล้วไม่ไป
ไม่ใช่ดิ โอ้โหพวกอะไรแบบนั้นล่ะ ไอ้ก็รู้ดิพี่ไม่เคยไปที่นั่น
เนี่ยเนี่ยพอพูดเรื่องจริงออกลูกตลกเลยครับ เฮ้ยไหวปะเนี่ยถ้าไม่ไหวลุกไปไอ้ตั๊กไปให้น้องซบดิ
ไหวเปล่า
ไหวโอ้สบายมาก
หน้าซีดเป็นไก่ต้มเลยลีเนี่ย
เฮ้ยพี่อะไรวะ
ใครดูกัญชา
เฮ้ย ใครเผาไก่ปะเนี่ย
พวกเจ้า รู้ตัวไหม ข้าได้จะมารับดวงวิญญาณของพวกเจ้าลงสู่นรกภูมิ
ถามว่าพวกฉันรู้ตัวไหมท่านรู้ตัวไหมว่าน้ำไม่ไหลตั้งแต่สองทุ่มแล้ว
พูดมาก
เดี๋ยวนี้หากินกันแปลกๆนะส่วนมากก็จะมีมาร้องเพลงคาราโอเกะตามโต๊ะขอตังค์
ใช่
เดี๋ยวนี้แต่งชุดนี้มาขอตังค์แล้วเหรอเนี่ย
หุบปากเจ้านี่ไม่รู้ตัวซะแล้ว ข้าจะบอกให้ก็ได้ว่าข้านี่คือใครกูนี่แหละ
กวนอู
หน้าแดง เฮ้ยเฮ้ยเมาเลยเนี่ย
ใจเย็น
พี่ดูด้วยพวกผมมากี่คนพี่จะนักเลง
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก็เจอลุมหรอก
นี่มีสวมเขาให้ปะเนี่ย
รู้ได้ยังไง
ก็ดีไงเขาเต็มหัวเนี่ย
บังอาจ
ไม่ใช่บางอาจนี่บางเพชร
เดี๋ยวจะประกาศชื่อเนี่ยมันไม่มีซาวช่วยหน่อยได้ปะ
ไปทำซาว
เออ
ทำซาว
หน่อยนะ
ได้เลยทำซาว
ท่านเป็นใครเนี่ยเดี๋ยวก่อน
กูนี่แหละ ซาวซาว ไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงแบบซาวฮึมฮึมอะไรเงี้ย
อ๋อ
เลยเออ
ฮึมฮึมนะ
โอ้ยกูนี่แหละ
สาว
ฮึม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  ให้บอกไอ้นั่นน่ะไอ้คนที่มันเปิดซาวแบบเอาซาวแบบยิ่งใหญ่แบบแบบอะไรเงี้ยเปิดตัว เออกูนี่แหละ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ปะโถแล้วไม่เอาถ้วยกลับไปด้วย ไปข่าวอยู่ แล้วไม่เอาถ้วยกลับไป
เตะโชว์แล้วเล่นโคตรพิ้วเลยเตะในลีกให้มันดีอย่างงี้ดิ
กูนี่แหละคือยมทูต ที่จะนำดวงวิญญาณของพระเจ้าสู่นรกภูมิ
อืมเมาวะเนี่ยพี่
พี่อย่ามาหลอกอะไรกันนี่ผมไม่ได้เด็กสองสามขวบนะ
เออ
เจ้าดีมังอาจนะมึงปากดีอย่างนี้แล้วก็กูจะเสกตัวมึงให้ร้อนเป็นไฟนะบัดนี้ อ่ะ
ใครบ่นร้อนคะ
มายังไงอะ
ก็ถ้าร้อนๆแบบนี้พี่ลองดื่มน้ำจับเลี้ยงเย็นๆดูไหมคะดับกระหายแถมยังชื่นใจอีกด้วยนะคะ
ธรรมดาก็หายน้ำมาลองสิ
เอาไปดับกระหายเลยค่ะ
ถือไว้ สดชื่นจริงๆข้าหายร้อนเลย <laughs> งั้นเดี๋ยวข้าพาพวกคนบาปไปเสร็จแล้วนะข้าขอเอากลับอีกสักหนึ่งลัง
จัดไปเลยค่ะร้อนๆเผ็ดๆสู้ด้วย เย็นเย็น
ดีมาก
แต่ว่าเอาลงนรกให้หมดเลยค่ะพวกนี้ค่ะ
ทำไม
ก็ไอเหน่งมันป่วยไม่งั้นหนูได้ไปนั่งเล่นตัวนี้แล้วเนี่ย
อย่าเลย
เออ
ดูสังขารของเจ้าบ้าน
ใส่มึงใส่ชุดนี้คิดดูไม่โป่งมาไกลขนาดไหน
โอ้ย
เอาละเจ้าทุกคนคงไม่รู้ความผิดของตัวเอง
ผิดอะไรเลยพี่ผมนั่งกินกันอยู่ดีๆเนี่ย
ผมผิดอะไร
เนี่ยเรามานั่งกับพี่นุ้ยเนี่ย
พี่อะไรอยู่ๆจะมาหลอกผมแต่งตัวพี่ผมไม่ได้บ้านะอยู่มาหลอกผมเนี่ยเออแต่งตัวโยบาลเอาเมนหมามาทาหน้าเนี่ย
เอาละ มึงนี่ต้องตกนรกขุมที่สิบแปดมึงว่าหน้ากูเป็นเมนหมา
เลือดไก่อะไร
เออเลือดไก่ก็ได้แต่เจ้าไม่เชื่อแล้วก็ข้าจะอ่านบัญชีหนังแย้ให้เจ้าได้ดู
เฮ้ยมีแต่หนังหมา
หนังหมาหายาก
ที่อะไร
บัญชีที่ข้าจะมารับตัวในวันนี้คนแรกก็คือนายชูเกียรติเอี่ยมสุข
เฮ้ยรู้จักชื่อผมได้ไงเนี่ย
ทำไมข้าจะไม่รู้จักเจ้าเจ้ามีบาปมีกรรมสร้างกับคนอื่นเขาไว้
ผมไปทำอะไร
เจ้าร้องเพลงไลฟ์สดเจ็ดแปดชั่วโมง
ฮะ
จนข้างบ้านเขาเจ้าเขาย้ายบ้านหนีเขาไปหมด
เสียงของผมค่าไฟผมก็จ่ายแล้วไม่เกี่ยวอะไร
หุบปาก คนต่อไปเจ้าชัดชัยชำเนียนกุล
ไอ้ทำเนี่ย
เจ้าชัดชัยจำเนียนกุลเจ้านี่ผิดหนักนัก
ผิดอะไรอ่ะ
เจ้าน่ะทั้งหลอกทั้งล่อทั้งลวงเมียของเจ้าโดยการซื้อหมาหลอกให้เมียเอาไปเลี้ยงแล้วออกจากบ้านไม่ได้แล้วเจ้าก็หนีเที่ยวใช่ไหม
รู้หมดเลยอ่ะบอกเขาอ่านให้หมดดิ มีเรื่องที่พี่เอาเมียโชว์หมาป่ะ
ไอเด็กเหี้ย ผมมันป้าเอาเมียโชว์หมา
รายต่อไปนายบริบูรณ์จันเรือง
เฮ้ยไอ้ตั๊กรู้จักคุณด้วยอ่ะ
ไอ้นี่หนักกว่าทุกคนหลงมัวเมาเขาโรกี เที่ยวผู้หญิงทีละสองสามคนในครั้งเดียวกัน
ว่ายตายแล้ว
เจ้าทำอย่างนั้นได้ยังไงและเจ้าทำให้ผู้หญิงอาบอบนวดเขาเสียชีวิตในอ่างอาบน้
พาพา
เฮ้ยไปทำอะไรอ่ะ
ำลื่นไงหัวฟาดก๊อกน้ำตายคาที่
โอ้ยนี่มึงเที่ยวที่ไหนนี่มีก๊อกด้วย
และคนสุดท้ายนี่เลยเจ้าประดุงสงสัย
เฮ้ยไม่ต้องแล้วท่านโยมข้าขอโทษ
ยังกูยังไม่ได้อ่าน
ข้ารู้หมดแล้ว
ชะตาชีวิตตัวเองไง
เป็นสิ่งที่ข้าไม่เคยบอกใคร
ยอมรับก็ดี
ความผิดที่อยู่ในใจมาโดยตลอด
เออ
ท่านไม่ต้องพูดยิ่งพูดข้ายิ่งรู้สึกผิดข้ารู้ว่าข้ามีเมียอยู่แล้วเมียจับได้ครั้งแล้วครั้งเล่าจนไปอำเภอจะขอหย่า
แต่เจ้า
พาให้วงตระกูลวุ่นวาย แล้วแถมยังโกหกเมีย
อืม
ไปติดเด็กอยู่โคราช
เออไอ้เฮียนั่นโก เจ้า หลอกเมียเอาเงินไปซื้อเสื้อผ้าหมดเนื้อหมดตัวฉะนั้นเราจะจับพวกเจ้าลงนรก
ถูกมันเป็นอะไรที่เบบีมากเลยแค่ซื้อเสื้อผ้า
เจ้าว่าแค่นี้เบบี
ใช่ถูกต้อง
แล้วนี่นะเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมผิดที่ร้องคาราโอเกะแค่นี้นะ
ไม่ใช่แค่คาราโอเกะเจ้าดื่มสุรายาเมา
ใครก็ดื่มกัน
ผิดศีลข้อห้า
นี่ท่านรู้เหรอศีลห้ามีอะไร
ไม่รู้ได้ไงไม่รู้กูจะมาจับมึงได้ไง
ไล่ไปดิศีล ห้าข้อมีอะไรบ้าง
ศีลนะ ปานาเขาว่าห้ามฆ่าสัตว์แต่ถ้าฆ่านอกวัดอันนี้ก็ไม่เป็นไร
อ่า
อทินนาเขาว่าห้ามลักทรัพย์แต่ตำรวจไม่จับอันนี้ก็ไม่เป็นไร มุสาเขาว่าห้ามพูดเท็จแต่ถ้าพูดสำเร็จอันนี้ก็ไม่เป็นไร สุราเขาแปลว่าเหล้าถ้ามีเงินซื้อเขาอันนี้ก็ไม่เป็นไร
อ่ะ
กาเมเขาว่าห้ามเล่นชู้แต่ผัวเขาไม่อยู่ก็ฟาดแม่งเข้าไป
เฮ้ย กินตับเลยเหรอ
อ่า
ตับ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 
ตับตับตับ
ตับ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 ไปเที่ยวกันไหม
อะไม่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 
จะไปก็รีบไป
อะไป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 
ไปกับพี่แล้วสบาย
อะบาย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 
เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 ชอบเลี้ยงหมา
ตับตับ อะมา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 
หมาของผมนั้นหายไป
อะไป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 
พอกลับมาท้องมันใหญ่
อะใหญ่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 
ใครเป็นผัวหมากู
อะกูไม่รู้กูไม่รู้
แล้วพวกแม็กจากทีมงานแป๋วบ้านโป่งสวัสดี บ้าไงอะไรกันเนี่ย
ดื่มเลยพี่เป็นคนตลกนะพี่ต้องดื่มแล้วล่ะ
เฮ้ยกินได้เหรอ
ไม่ถือว่ายากครับพี่เรามาเจอยมทูตยากนะ
เออได้ยากพี่
ใช่โอ้แต่อย่างนี้พี่กินพี่ก็ไม่บาปเหมือนพวกผมดิ
เฮ้ยเพราะข้านี่มันผิดทุกอย่างมาหมดแล้ว
ใช่
อ่า
ข้านี่ไปปลงได้เอา
ดื่มแล้วเขาไม่ทำอาชีพอะไรอ่ะ
ส่งแก๊ส
แล้วเป็นอะไรตายพี่
เป็นคนส่งแก๊สแก๊สระเบิดนะดิขับมอเตอร์ไซค์คว่ำแก๊สระเบิด
สักครั้งหนึ่งในชีวิตคนเราเกิดมาตายทุกคน
เออแต่ไม่เคยกินเลยนะ
ไม่มีใครใหญ่กว่าลง
อ๋อ
ตายไปทรัพย์สินก็เอาไปไม่ได้
ใช่
เออแต่ข้าพาพวกเองเองต้องไปข้านะ
นะชน
เออเดี๋ยวจะเสียหน้าที่
ท่านนี่นี่น้องลีน้องลีน้องลี
อ้าว
น้องลีเป็นดารา
โอ้ หล่อนี่เราเมื่อก่อนหนุ่มๆพี่ก็หล่องี้แหละ
อ้าวแล้วไปทำไงมาหน้าเป็นอย่างเงี้ย
กลายพันธุ์ไง อ่ะชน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 
ไม่มีเขาหน้าเดิมเลยไงพี่จิบแรกเป็นไงพี่
ลืมลูกลืมเมีย โอ้โหไอ้นี่ขยันส่ง
เออดีแล้ว
จัดไปเลย
โอ้ได้อยู่แล้วเออคนอย่างพี่
แข็งขนาดนี้จะมายืนถือให้สามง่ามอย่างเดียวเหรอ
ได้อยู่แล้วคนอย่างพี่
นี่สามง่ามไอ้ตั้งถือนี่พรีเซนเตอร์โพไซดอน
มึงนี่ก็ตลกหัวไวนะมึงเนี่ย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
จิบจิบอีกจิบจิบปึ๊บจิบที่สอง
ลืมหนี้ลืมสิน
จิบที่สามพี่
ลืมแล้วกูใครวะเนี่ย
โอ้โหจะใคร
ลืมแล้วเห็นไหมพวกกันแล้ว
เอ้พวกลืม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 
แล้วพี่มาคนเดียวเหรอเนี่ยแล้วพี่ขึ้นมามารถอะไรเนี่ย
มาสองแถว
แล้วมาคันเดียวเหรอ
เออเดี๋ยวนี้เขาไม่มีเบี้ยเลี้ยงเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
แล้วนี่ต่อรถมาไกลพี่
โอ้หลายท่อเลยอ่ะ
มีมาจากรถอะไรก่อน
ก็มีรถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถสายจักรยานมอเตอร์ไซค์สูงกว่าซ่าลิเตอร์รถปั้นคนแสงเรือลิสามิกซิกาวาไซอีมารถโอมารถอีแตนด้วย
โอ้ยไปหลายที่ไปหลายที่
อุ้ยพี่แล้วเวลาคนตายทางทางแม่น้ำอย่างเงี้ยแล้วพี่จะว่ายน้ำหรือเอาเรือไปพี่
เฮ้ยเอาเรือไปรับ
เหรอ
เออ
ดีว่ะ
ก็มีเรือสำปั้นเรือพาย
ยังยังยังเขาบอกดีว่า
พี่พี่รีบ
เขาบอกดีว่าไปเรือ
ก็เขาพี่จะบอกเลยครับว่ามีเรืออะไรมั่ง
อืมเขายังไม่ได้ถามเอาถ้าอย่างนี้พี่ปล่อยพวกผมไป
อะ
เพราะว่าพวกผมยังไม่ถึงคาดนะ
พวกเอานี่นะ
นี่ปล่อยนี่ปล่อยนี่ปล่อย
อันนี้ถือว่าชนเป็นเพื่อนแล้ว
ชนแล้ว
โอเค
ถือว่าถือว่าผมนี่
อันนี้เดี๋ยวเลี้ยงเลี้ยงให้เดี๋ยวเลี้ยงเลี้ยงให้
ของมากของมาก
เลี้ยงเลี้ยงให้ด้วย
อันนี้ ชะตายังไม่ถึงคาดชีวิตยังยืนยาวอยู่ไงเฮ้ยใคร
เล่นเสียงเล่นเสียงน้อย
ใช่
น้องมันเมาพี่
โอ้ <laughs> เจ้าไม่รู้อะไรรู้ไหมเนี่ยนางคนเนี้ยชะตามันขาดนะเอาละ เราจะทำให้มันตื่นสักคน เฮ้ย
ปึ๊บวิ่งเดินตาม
ตอนนี้ดวงวิญญาณเขามันเริ่มออกจากร่างแล้วเจ้าต้องไปกับข้าข้าจะพาเจ้าไปสู่ภพภูมิที่ดี
โอ้ภพภูมิที่ดีด้วย
เอาละอ๋อลืมไป
ฮะ
กุญแจห้องอยู่ที่ใครเมื่อกี้นี่
ไอ้แจ๊ดครับไอ้แจ๊ดเปิดประตู
ไปไปบอกว่าตรงรีสอร์ทรีสอร์ทข้างวัดสุธีแล้วก็บอกว่าห้องแจนะ
ตรงเคาน์เตอร์นะ ไอ้ไอ้ที่เรียงเป็นแถวแถวที่เป็นล็อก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 
นั่นแหละ
โหไอ้เหี้ยนะกุฏิพระ
อ่าไม่ใช่นะอีกที่นึงครับแต่ location อยู่ตรงนั้น
อ๋อใกล้ๆกันนะโอเคข้าจะพาดวงวิญญาณเจ้าไป
ครับผม วิ อ่ะวันนี้ถ้ายิ่งข่าวๆอย่างนี้พาไปโชว์เดินลงรถเลยฮะอย่างงี้
ไป เฮ้ยไม่ได้อันนี้ไว้ท้ายรถเลยไว้ท้ายรถไว้ท้ายรถหมกไว้ก่อนหมกไว้ก่อน
โหดูสินิ่งเลยผู้หญิงซบนิ่งตลอดเลยเราอะ
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ